เช็คของกันนะครับเดี๋ยวเปิ้ลดูเป็นทวนกับพี่เขา
ดู
ดูสำเนา นะครับ
รอตังทอนค่ะ
อ่า
เช็คของกัน
อ้าวเออได้โอเค
<laughs> ได้ครับ
เดแจ้งไฟติด
ยางนอกดูโรดีม225นะคะ225 5เส้นนะคะ1 2 3 4 5แล้วก็ 250 5เส้น1
อ่า ตัว 25 บาท
2 3 4 5แล้วก็ บีสโตน50/100 5เส้นนะคะ3 5เส้นแล้วก็ กูดไลท์70 90ขอบ14 2เส้นนะคะแล้วก็80 90ขอบ14 2เส้นนะคะ
ครับ
แล้วก็ยางใน200 2 17 10เส้น225 10เส้น
ตามเดิมนะ 90 อืม
แล้วก็250
อืม
10เส้นนะคะ
ค่ะ
นับให้พี่เขาด้วย
แล้วก็ขอบ14 250 15เส้นแล้วก็275ขอบ14 5เส้นนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ผ้าเบรกหน้า
นี่ครับเบรกหน้าอยู่นี่ครับ
125ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 9 10โอเคครับ
10 แล้วก็110 i 5
5คันครับ1 2 4 5
แล้วก็ผ้าเบรกหลัง10ค่ะ
2 4 6 8 10
แล้วก็หลอดไฟหน้า2กล่อง
เก็บไว้
ของไฟหน้า2 กล่องใช่
นี้แล้วก็หลัง2กล่องนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ปอทอ1ลัง
เห็นไว้ก่อนของหมด
แล้วก็สกูตเตอร์ 4T 1ลังค่ะ
ค่ะ
แล้วก็โซ่สเตอร์เดิม อันนี้
เว็บ125นะอันนั้น
ใช่ค่ะ 5แล้วก็เป็น
อืม
เว็บเก่า3ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
หัวเทียน
หัวเทียนเกลียวสั้นเกลียวยาว
เนี่ยหนึ่งกล่อง
2 กล่องค่ะ
โอ้ถึงบ้านอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ผ้าเบรกฟีโน่ผ้าเบรกหน้าฟีโน่5
มืดยังวะ
5
จ้ะ
แล้วก็ยางนอกอีโคเพิ่มอีก2เส้น80 90แล้วก็ลูกปูน1กล่องค่ะ
โอเคค่ะ
บอกไงนะ ราคาในต้น
ครับ
พวงอยู่นั้นใช่ไหม
เนี่ยครับ
ใช่ค่ะเดียวกัน
อ๋อ
ได้ครับเดี๋ยวครับ
เดี๋ยวค่อยไปนี่
ครับ